สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ มา เปิดยูเรียน้ำให้มึงครับผมปุ๋ยยูเรียน้ำหมักไว้เดือน กว่าๆแล้ว ว่ามันเป็นจั่งใดครับนี่ เทออกจาก ไหมือจี้นี่ครับ ที่หมักไว้มีตอนนั้น สับปะรดบักนัดหน่วยหนึ่ง อี เอ็ม หัวเชื้อจุลินทรีย์ อ่า เครื่อง เกือบลิตรหนึงแหละครับ มีน้ำเศร้าเขา ส่วนผสมใส่ทั้งหมดแล้วก็พี่ละครับ เครื่องไห มีถั่ว เหลือง กิโลหนึ่ง กากน้ำตาลครับกากน้ำตาลที่ใส่หลายเนี่ยกันกันมันเน่ามันเหม็นพอบ่มีเวลามาคน มาคนมามามาคนมันทุกมื้อครับเพราะว่า อ่ากลับบ้านอาทิตย์ละเทื่อเช้าหน้าวันหยุดครับผม ก็สิไว้ถ้าไปฉีดหน้า หน้าดำครับยูเรียน้ำ หัว ยูเรียอย่างเดียวครับเพิ่มไนโตรเจนให้ ให้กับ อ่า พืชต้นเขา มันสิมีหมู่หนึ่งมันก็จะแห้งแน่โดนเนาะครับหมู่ที่ว่ามัน อ่า เป็นกากมันแล้ว สรุปก็ นี่แหละครับหน้าตาเป็นแบบนี้บ่มีกลิ่นครับบ่มีกลิ่น บ่มีกลิ่นเลย บ่มีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นแสดงว่าเป็นหัวเชื้อปุ๋ยได้อย่างดี ตอนนี้ก็คือสีมักบักนัดก็ยังยังยังบ่ทันได้หมดครับบักนัดยังยังยังอยู่ กาสีมา กองครับกองใส่ ขวดใส่ไหไว้ถ้า ไปฉีดพ่นน้ำไหหน้าหรือตักลาดต้นไม้นี่นะครับบัก พริกบักเขียบักซีดานี่ครับบักซีดากำลังติดหน่วย กล้วยกำลังสิเป็นเขี้ย พอปีหนึ่งแล้วบักม่วงหมู่นี่แหละครับ อันนี้ก็สิมี อ่า พี่เลี้ยงเขานี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ ประกบข้างไว้เลย ผสมไว้หลายครับตอนนี้ประมาณยี่สิบสามสิบขวดครับพี่น้อง ก็ได้เป็นเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ ปุ๋ยยูเรียน้ำครับผม นี่ครับมึงมึงชัดๆกันเลย มึงแค่หนึ่งก็คือปลาแดกเลยครับ <laughs> น้ำสีแดงอันนี้เป็นปลาแดกต้มนี่คือสิแซ่บ กินบ่มีเลย มึงมึง มึงบักนัดครับบักนัด ก็สิมากอง บักนัด บ่มีกินเลย กากน้ำตาล ซอยย่อยอย่างดีเลย บักนัด ช่วยย่อยอย่างดี ถั่วเหลืองก็สิมีเม็ดแหน่ครับมีกากแหน่ ก็สิได้กรองไปที่นี่ ถั่วเหลือง ก็สิมีกากขึ้นขึ้นลอยขึ้นมาเนี่ยอันนี้เป็นกากมัน ยูเรีย ฝนตกมาใส่นี่สิงามมันละครับกากนี่ใส่เงากล้วยไว้นี่ ยูเรียน้ำบ่เหม็นนะครับคันเหม็นผมก็บ่กล้าจกดอก บ่ได้สร้างภาพเลยครับ <laughs> คือของแท้ครับนี่บ่เหม็น จุลินทรีย์ก็พร้อมใส่งานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สิได้กรองสิได้หาขวดหาแกลลอนมาใส่เก็บไปแล้วครับแบบนี้ หรืออาจสิใส่ไหไว้คือเก่า สีดากันเป็นหน่วยแล้ว สิได้เอากากมันนี่มาใส่เงาบักสีดาไว้ นี่ครับพี่น้อง สีดาไว้แต่เก็บกินเล่น สีดา ปลอดสารพิษสีดาอินทรีย์นะครับโอ้ยฝรั่งหน่วยกระดกอยู่เด้ บางต้นก็ตายปวกมาเจาะมัน อันนี้ก็จะเป็นเขาหน้าอวานหญ้าก็เริ่มมาแล้วแต่ว่าขันมีน้ำก็ตายหมดคือเก่าครับพี่น้อง ลมดี อยู่ไฮ่อยู่หน้าอยู่ทงอยู่ทาบ้านเฮา ห่างโลก ห่างไผ่ ห่างไกล ชุมชน มาเฮ็ดปุ๋ยมาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเป็นแนวทาง ปีแรกครับมื้อเช้าก็ได้เอาจุลินทรีย์นี่ สังเคราะห์แสงนี่ สีแดงๆนี่ครับ ไปใส่ให้หน้า อ่า โดยการ เทเลยครับผมอย่างเทเลยเทเพราะมันน้ำมันหลาย เพียงเขาหมดละอย่างเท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 กับน้ำมันก็สิ ล่มขนาดนี้มันก็สิค่อยค่อย พัดไป ก็สิค่อยขยายไปเรื่อยๆเป็นปุ๋ยลงในไหหน้า ก็สิได้ไปติดตามผลอีกอาทิตย์หนึ่ง สำหรับมื้อนี้ก็สิได้มาเตรียมปุ๋ยทางใบให้ยูเรีย ใส่บ่หลายครับ สี่ช้อน ผมก็สิฉีด ถังหนึ่งก็ยี่สิบลิตรก็สิใส่สี่ช้อนห้าช้อนบ่ได้ใส่หลายครับช้อนแกงเฮาเนี่ย เพราะว่ามันมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่แล้วให้ต้นแข็งแรง ยูเรียก็สิไปเพิ่มทางใบ เขียวต้นงามเปล่งเติบแต่กอครับคันต้นแข็งแรงแล้ว ช่วงที่สิเป็นหมากเป็นหน่วยต้นมันสมบูรณ์แล้วมันก็สิหล่อเลี้ยงหมากเลี้ยงหน่วยได้ เต็มกำลัง เขาก็สิมีคุณภาพ พอถึงฤดูหนาว เราก็สิเอาน้ำออก เขาพอน้ำออกแล้วเป็นห่วงเขามันก็สิเกิดอ่าหลั่งสารความหอมออกครับบ่ให้น้ำมันขังหลายคันถ้าฟ้าฝนบ่หนักปีนี้ก็สิสูบน้ำออกครับ ให้น้ำแห้ง แล้วก็สิให้ เขาหอมครับผม สูตรหอมมะลิร้อยห้าเพราะว่าผ่านแล้งมาแล้วครับทนแล้ง ทนแล้งตอนเป็นกาเป็นแล้งครับแล้งแห้งแบบที่นี่ก็สิมาทนฝนครับผม สามทนครับ ทนฝนฝนมาฝนหยังเขาก็สิสูงหนีน้ำครับ เขาก็เร่งการเติบโตพอฝนหมดมันก็สิหนาว เขาก็สิทนหนาวครับว่าที่นี่พอสามทนนี่แล้งฝนหนาวนี่ก็สิเฮ็ดให้เขานี่ เกิดปฏิกิริยาเร่งความเกิดความเครียด แล้วก็สิ มีสารแห่งความหอมโดยเฉพาะทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับเป็นดินทรายดินฮ้อนนี่ เขาก็สิหอมครับตอนนี้ก็ยังหอมอยู่เลยเพราะว่าลอง เอามาสีมึงแต่ว่าบ่ทันได้ขายครับปีนี้เอามาสีมึง เอามาสีมึงกิน กินกะยังรู้สึกว่านุ่มครับ นุ่มหอมเม็ดก็สิบ่งามงามปานใดเพราะว่าสีอยู่ในชุมชน ชุมชนเพื่อสิได้กินเจ้าของเอง อาจจะบอกแต่ภาษาอีสานครับผมเพราะว่า ลูกชาวนาทุ่งกุลาฮ้องไห้ครับผม บอกภาษาอีสาน บอกภาษาอื่นบ่แข็งแรง อ่าครับผมอาจจะสื่อสารผิดพลาดบ่เข้าใจยังไงก็ทักมาครับทักมาสอบถามข้อมูลได้ครับไทยอีสานสร้างศิลป์อ่าข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา ตาไทยอีสานสร้างศิลป์ครับ Facebook ครับฝากติดตามในเด้อครับเด้อ หกหกเนี่ยครับสิให้มึง เอ้มึงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้ครับยังมีอีกนะครับเนี่ย สามหม่องเก็บไว้ อยู่ในห่มเนี่ยก็สิบ่ค่อยแดงปานใดถ้าออกแดดนี่เป็นของเขาแล้วครับผมสีนี่แต่ให้มึงสีที่แท้จริงของเพิ่นครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับผม แดงแจ้เลยครับผมนี่ประมาณนี้ครับ ออกแดดแล้วเด้นี่ครับผมพี่น้อง ทุกขวด สูตรทำก็คือ ใส่ไข่ซ้อนหนึ่งครับ ใส่น้ำเพียงนี้ น้ำฝนครับแนะนำให้เป็นน้ำฝนกับล่องมาแล้วน้ำฝนดีที่สุด น้ำฝนใส่ไข่ไข่ หน่วยหนึ่งนี่ ผสม น้ำปลาซ้อนหนึ่ง ผงชูรสซ้อนหนึ่งตีเข้ากันแล้วก็ผสมเข้ากันแล้วก็ใส่ขวดละซ้อนครับนี่ อย่างแกลลอน อ่า ห้าลิตรนี่ก็ใส่สามซ้อน อันนี้ก็ใส่ซ้อนหนึ่ง ไข่หน่วยหนึ่งสิได้ เจ็ดแปดขวดไปแล้วครับนี่อันหนึ่งจุดห้าลิตรนี่ ก็ทิ้งไว้ สองอาทิตย์ก็สีแดงเลยเขาก็เอาไปสามารถเอาไปฉีดพ่นเอาไปรด น้ำต้นไม้ได้ บาทที่นี่ก็ขยายได้เอาไปขยายเพื่อความ ประหยัดต้นทุนผมไปซื้อมานี่ผมซื้อมานี่ อ่า ผมซื้อลิตรหนึ่งนะครับ สองร้อยบาท ยอมซื้อมาได้หัวเชื้อมา ดีๆมาคุณภาพมากก็มาขยายต่อไส้จนสิม่มปีแล้วครับผม นี่ก็สิได้หลายเติบอยู่ยูเรียนี่ครับ ลงทุนบ่หลาย บักนัดหน่วยหนึ่งกากน้ำตาล แล้วก็ถั่วเหลืองโลหนึ่ง แล้วก็ อี เอ็ม หัวเชื้อ ครับผม เดี๋ยวสิได้ไปหาผ้ามากองครับแบบนี้ คงสิ เฮ็ดบ่ยากครับสำหรับพี่น้องที่อยากลองทำมึง ผมก็เพิ่งเคยทำคือกันเด้ ว่าเฮ็ดบ่ยากครับเป็นเกษตรอินทรีย์นี่ เฮาก็เฮ็ดเพื่อความสบายใจ กินก็สบายใจขายก็สบายใจ บ่ต้องมาว่าเคมีบ่ต้องมาว่าย้านบ่ดีต่อสุขภาพเฮาก็ รักษาสุขภาพเฮาไว้โดยการกินข้าวนะครับกินมื้อละสามคาบอยู่แล้ว กินข้าวให้กินให้มันเป็น สิ่งที่ไปบำรุงร่างกายในตัวเลยครับ บ่ต้องทำลายร่างกายอย่างผักอย่างหยังตลาดเฮาก็กินพอกินแห้งแล้ว พวกยาพวกปุ๋ยเฮาก็กินข้าวเนี่ยมันเป็นปลอดสารพิษครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผม เอา อ่าการทำปุ๋ยทำ ปุ๋ยยูเรียจุลินทรีย์น้ำที่สิใส่ในนาข้าวอินทรีย์ของผมให้พี่น้องได้เบิ่งส่ำนี้ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ